หากินได้เลยไวน์จากนมแพะอะเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ยังไม่เคยได้ยินเลยนะไวน์จากนมแพะเนี่ย
หกร้อย
เอาน้ำมันออกหมดเหรอ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเช็ด
โอเค
ไม่พัดก่อนเหรอ
จากสองโล
แสดงว่าน้ำสี่ลิตรเนาะ อันนี้สองน้ำสี่
ใช่ อันนี้ได้สองลิตรสกัดออกมาได้สองลิตรสองโลครับ จากนมหกโลได้เหลือ น้ำเหลือประมาณสี่ลิตร
อ่ะพี่เทให้หน่อย
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้พบกับผมอาทิตย์ชีวิตบ้านๆเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปทำอะไรดีวะ วันนี้ผมจะพาไปทำไวน์นะครับ จากนมแพะนะครับ
หากินได้เลยไวน์จากนมแพะอะเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ยังไม่เคยได้ยินเลยนะไวน์จากนมแพะเนี่ยไวน์นมแพะเขามีแต่ไวน์แต่สับปะรดสับอะไรอะไรอย่างเงี้ยพวกอะไรเนี่ยไวน์นมแพะเนี่ยโอ้โหเกิดจากท้องแม่มานะไอ้สามสิบกว่าฝนนี่โอ้โหยังไม่เคยได้ยินเลยนะ
รับไม่ได้ใช่ไหม
รับไม่ได้ไม่เคยได้ยิน
เป็นคนรุ่นเก่า
ไม่ได้อยู่ในสารระบบ
รับอะไรไม่ไม่ไม่ได้
ก็ไม่รู้ก็ไม่รุ่นเก่ารุ่นใหม่เรามันเคยไม่เคยได้ยินในไวน์นมไวน์นมแพะเนี่ย
เออ
นมแพะเราจะทำโยเกิร์ต
เออ
ทำชีสอะไรเงี้ย
ทำชีส
เออ
ปัญญาอ่อนหรือเปล่าทำไวน์จากนมแพะว่างั้นเถอะ
ไม่ได้ว่าเห็นนะ
คนก็ไม่กล้ากินนะครับ เราว่ากันไม่ได้ใครชอบไม่เหมือนกันนะครับ
อืมว่าไม่ ไม่เคยได้ยิน
คือเมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนไปทำไวน์จากนมแพะก็บางคนเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่กล้ากินเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่ครับไม่บังคับ เราแล้วใครอยากลองของแปลกก็
อืม
ก็ลองดูได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีทำไวน์จากนมแพะ
รับประกันชีวิตเปล่าทำประกันชีวิตก็เผื่อท้องห้ลุดท้องร่วงหมดแรงหมดอะไรเข้าโรงพยาบาลนะมีไหม
โอ ย จะลองใช่ไหมล่ะ
อืมเผื่อลองถ้าไอ้รับประกันการเข้าโรงพยาบาลลาเลยแม่อะไรเงี้ยไอ้บิ๊กไอ้ลอนฮอนอะไรเนี่ยต้อง
ลองฮอนลองฮอน
ต้องลองในวันวาเลนไทน์เนี่ย
อ่ะก่อนอื่น เดี๋ยวผมเมื่อกี้พูดสินค้าผิดชื่อผิดก่อนอื่นผมมีสินค้ามานำเสนมาแนะนำนะครับ เป็นอาหารเสริมสำหรับท่านชายครับ เป็นสินค้าที่ได้รับรองจากอย.ครับ คือใครที่ใช้แล้วก็ ลองเข้ามาคอมเมนต์มา แสดงความคิดเห็นได้นะครับ ลองฮอนใช่ไหม
ลองฮอน
ลองฮอนแปลว่าเข้ายาวแปลเป็นไทยก็คือเข้ายาวนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวเราจะมีพรีเซนเตอร์ เอามาลองก่อนไหม
เอามาเลย
เออคนนี้ครับเขาจะลอง
อยากลองลองสักแพ็คหนึ่งดิ
ลองสักแพ็คสิจะไปลองจะไปใช้ที่ไหนล่ะ
ดูที่ ดูที่เขาแม่งจะยาวไหม
เมียก็ไม่มีทำไงอะ
เอาเมียก็ไม่มีเดี๋ยวก็ซื้อเอาดิ
เออซื้อกินเอา
เออ มีตังค์ก็ซื้อดิ
วันนี้มี เออกองอยู่ไหนวะ
ก็ไม่อยู่
กอง เมีย
เอานี่แกเปิดไว้เนี่ย
เมียไม่มีอยู่เชียงรายเมียเป็นมีภรรยาอยู่อยู่ไกลครับ
ไม่มีไม่มี
เออไม่มีโอ้ไม่มีเหรอโอ้โสดดีว่า
ไม่มี โสดซื้อดิขอตังค์สักพันดิ
เออได้ได้
อืม
ไอไออาหารเสริมนี้ก็จะข้อกินฟรีวะกันเถอะ
มันจะขอกินฟรีเนี่ย
เออได้ได้ได้ จริงๆ คนนี้เขาไม่ต้องกินอยู่แล้ว
ไม่ต้องกินเลย
สุดยอด
สุดยอด
เป็นที่ขึ้นเรื่องลืออยู่แล้วสำหรับในกลุ่มเพื่อนนะครับ
อืม
ใครก็กล่าว
ไอ้นั่นก็พูดเล่นกันนั่นก็พูดเล่นกันพูดเล่นกัน
อ่าพูดเล่นแต่ว่ามัน มันก็มีเขาโครงมาจะเรื่องจริงอ่ะ
อยากลอง เหรอ
มันก็มีมูลมีอะไรมาก็พูดล้อกัน
มันก็แต่งเติมสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แบบหนังอะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างสุขภาพร่างกายเหมือนเดิมไหมเหมือนตอนหนุ่มๆนะไหม
ตอนนี้ ร่างกายดีมากเลยตั้งแต่ไอ้เนี่ยร่างกายไม่ค่อยดีอยากลองไอ้ตัวนี้ดูดิ
เออ นะ เริ่มเริ่มถดถอยเลยที
อืมวาเลนวาเลนไทน์เนี่ยดูที่ถ้าปึ๊กปังนี่จะมาบอกทีนะ
ต้องลองดู อันนี้เราไม่ได้โฆษณาเราคุยกันเล่นเฉยๆฮ่าๆแต่ว่ายัง
เออคุยกันเล่นคุยคุยกันเล่น
เพื่อนผมยังไม่ได้ลองครับ
อืม
ลองฮอน
ลอนฮอน
ยังไม่ได้ลองลองฮอน
ยังไม่ได้ลอง
แปลว่าเข้ายาวเนี่ยนะ
ลองแล้วแกหาเด็กมาให้เราด้วยกันแล้วกัน
เอาไออาหารเสริมก็จะกินฟรี เด็กจะก็ต้องออกตังค์ให้
อาหารเด็ก ตังให้
โอ้โห
ถ้าเด็กแบบไอ้นิวแม่งกูทุบทิ้งเลยนะอย่าเอาแบบไอ้นิวว่าได้
เฮ้ยอย่าไปเหยียดเขาดิ
เราจะไปเหยียดเนี่ย
เออ
เนี่ยไอ้นิวก็หลายนิวไง
เออ นิวเนี่ยไม่รู้เนี่ยอ่าสำหรับวันนี้ครับ ผลิตภัณฑ์จากนมแพะอีกแล้วครับท่านเดี๋ยว วันนี้เป็นการทำไวน์จากนมแพะครับ เพื่อนผมบอกไม่กล้ากินครับแต่ไม่เป็นไรครับ หากใครสนใจครับเรื่องราวบ้านๆครับ ใครสนใจก็ตามผมมาได้เลยครับ ไปกันเลย
ตั้งแต่อยู่ในนี้
เทนมแล้วแม่แม่
เอาเอาก็พี่
เอาเลย
ถ่ายยัง
ถ่าย ถ่ายยังถ่ายยังต้องใส่ด้วย
ยังไม่ได้ขออนุญาตเข้าเลย
ดีแล้วนะก็นะ
เลย
เราก็เทเทนมแพะสดนะนมสดลงไป
อืม
ที่เรารีด
นี่นมนมดิบ
เช้า
นี่เป็นนมดิบเลยไม่ใช่นมสด
อาจารย์ไก่ มีอะไรก็ใส่ใส่ลงไป
ทีนี้เปิดไฟ
กองแล้ว กองแล้ว
เปิดไฟแล้วต้มให้เดือดเลยจ้ะ
รีดมาแต่กองแล้ว ฟังจากพิธีกรดีกว่าฟังผมมันได้สาระแล้ว
เอาแล้วนะขอยูทูบเบอร์ทำงานแล้วอ่ะ
ผมรีบมาครับไม่ทันได้เปิดรายการเลยครับ
ส่วนผสมส่วนผสม
มีปืนไหมจ๊ะ
นมสด
โอ้จะยิงกันเลยเหรอครับ
มีสองอย่างมีนมกับอันนี้
เออ
นมสดน้ำส้มสายชู
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้แสดงว่าให้ถ่ายแล้ว
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
นมกับน้ำส้ม อันนี้คืออะไรครับน้ำส้มเหรอ
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูกลั่น
เออ เออ
ความเข้มข้นห้าเปอร์เซ็นอันนี้หกเปอร์เซ็น
เออ เกินได้
เดี๋ยวนี้ชั่งมาหนึ่งร้อยมลนะครับ ชั่งด้านใน
อ่า
หนึ่งร้อยนะคะ
ครับผม ถ้าปลายทางเราต้องการน้ำเวย์ออกไปทำไวน์นะครับ นมตั้งไฟโดยตรงได้เลย
ไม่ต้องกรองเหรอ
ไม่ต้องตุ๋นตั้งไฟโดยตรงไม่ต้องตุ๋น
อ๋อ ไม่ต้อง
ครับ พอมันเดือดเราใส่ส้มสายชู พอตกตะกอนเราเทมาใส่ราดขาวบาง curd หรือก้อนโปรตีนนมจะอยู่ในนี้ น้ำเวย์ที่เราจะเอาไปทำชีสจะอยู่ใต้นี้ครับ
เย็นตกตะกอน
ไม่ไม่ต้องรอจนเย็น
ทำไมอะ
อันนี้หกลิตร
แล้วแต่
เดี๋ยวแผนแรกผมจะให้เข้าช่างส้มสายชูที่หนึ่งร้อยมลก่อนนะครับ
ร้อยมลไม่ใช่ร้อยลิตร อันนี้หกลิตรหนึ่งร้อยมล
ไหนครับ
หนึ่งร้อยกรัมค่ะ
ร้อยมล
ได้
น้ำส้มสายชูนะครับห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วมันเป็นไวน์ตอนไหน
อันนี้เผื่อมันแช่อาบได้
แค่อ่านตอนไหนตอน
อ่าอุ่นสักประมาณสี่สิบห้าสิบองศาแล้วก็นอนแช่
อาบน้ำนม
มันจะเป็นการดีท็อกผิว
เออได้
เราจะไปเอาน้ำแร่ไหนล่ะ
ขยายรูขุมขน อ่าไวน์ก็มีแอลกอฮอล์ก็ไป
อืม
อ๋อ
ตาล้างความสกปรกออกได้
ไม่ถึงตอนทำเป็นไวน์แล้วเอามาอาบ
ใช่
อ๋อ
กินไม่ดีกว่าเหรอมันออกอะ
มันเข้าไปในร่างกายมันเข้าเอาเลยใช่ไหม
เผื่อเยอะ
มันออกไปเลย
เผื่อเยอะนะเผื่อมันเยอะ
เออ
ทั้งข้างนอกและข้างใน
จะได้กินเข้าไปให้มันออกตามรูขุมขน
เออให้มันออกทางรูขุมขนดีกว่า
อืม
พยายามขูดก้นหม้อนะครับ
ใช้เวลานานแค่ไหนต้องให้เดือดแค่ไหน
เดือดครับ เอาแค่จุดเดือด
ไฟปานกลาง กลางและน้องแรง
ถ้าไม่คนมันจะติดก้นนะครับ
แรงใช่ไหม
ต้องคน
คือคือนมมันมีโปรตีน โปรตีนมันจะไหม้โดยความร้อน
อ๋อ
มันจะจับตัวกันก้นหม้อต้องคน
นมแพะนี่สดๆเลยเหรอ
อันนี้รีดเมื่อเช้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่สดๆกองแล้ว
กองแล้วกองมีอะไรไหม
แบบเขาเรียกว่าออร์แกนิก แบบอินทรีย์แบบให้ผลไม้ให้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะแพงหน่อย แต่ที่เชียงใหม่เคยซื้อแพงสุดลิตรละร้อยยี่สิบบาท เป็นนายสัตวแพทย์เลี้ยงเองอะไรอย่างเงี้ย
ปกติโล
นายสัตวแพทย์หรือสัตวบาล
ห้าสิบหกสิบครับนม
สัตวแพทย์หมอเบส
นมสด
เขาให้กล้วยตลอดนมที่เขานมแพะที่ออกมามันก็จะมีอโรมาของความเป็นกล้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นความเชื่อของเขา
ตามระบับครับ
ไม่ได้เลี้ยงอาหาร
ให้เร่ง
ใกล้ใกล้ใกล้แล้วครับใกล้ได้แล้ว
อาจารย์แล้วสัดส่วนไฟ
แต่ขอแค่ขูดอ่ะ เนี่ยเราต้องสังเกต ถ้าเกิดว่าหม้อมันด้านล่างมันลื่นๆแล้วเนี่ยต้องขูดละแต่ถ้ามันฝืดแสดงว่าสแตนเลสกับสแตนเลสมันถูกันอยู่ใช่ไหมถ้ามันลื่นแสดงว่ามีอ่าชั้นของไขมันโปรตีนไปเคลือบละอย่างเงี้ยเราต้องขูดละต้องใช้ประสบการณ์นิดนึง
แต่แล้วนก
น้ำต้มครับ
นมแพะที่นี่ไม่มีกลิ่นคาวเท่าไหร่นะ
มันเป็นพันธุ์ดีครับ
ทันที
พันธุ์ชามี่ป่ะ
ชามี่ชามี่
ชามี่ไม่ มันจะกินอย่างนี้แหละ
จะดูว่าหนึ่งร้อยมันประมาณจำนวนไหน
พันธุ์ชามี่จะไม่ค่อยมีกิน เมื่อกี้ใส่น้ำส้มเข้าไปแล้วนะครับ ผมถ่ายไม่ทันครับ น้ำส้มหนึ่งร้อยมิลลิกรัม
เอาอีกไหมคะ
มันจะทำให้โปรตีนจับตัวนะครับ
อันนี้ขวัญเพิ่งเปิดใช่ไหมฮะ
ค่ะเพิ่งเปิดค่ะ
น้ำส้ม
ไม่ไอภาชนะมันเป็นหลุมไง
อืม
ถ้าภาชนะไม่เป็นหลุมเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่
อ๋อมันเริ่มเป็นก้อนละ เริ่มมีลักษณะเป็นก้อน
แต่ว่าถ้าสกัดโปรตีนออกมาไม่ดีปุ๊บบางทีมันก็จะเน่าก่อน
ใส่น้ำส้มเพิ่มมานะครับ
เดี๋ยวเราไปชั่ง ขอเปลี่ยนหม้อเลยได้ไหมฮะ เอาอันนั้นเททิ้งเลย
หม้อมันเป็นลุ่มนะครับ มาเปลี่ยน
ๆน้ำอะไรเนี่ย มันก็เริ่มเป็นอย่างนี้แล้ว
มันไหม้ก่อนไหม
ไม่ก่อน
ไฟมันแรงไปปะ น้ำหม้ออะไรอะหม้อล้างแล้ว
หม้อล้างแล้วครับ โอเคเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหม้อเลยครับ
ต้องวอร์มหม้อก่อนไหม เยี่ยมเยี่ยมอะไรวะ
เปลี่ยนหม้อครับ
นี่ระวังระวัง
มันไหม้ครับ มันไหม้ก่อน
หอมไม่ไหม
อันนั้นเนี่ยสูตรเรียบหน่อย
เออตูดมันเรียบครับ เมื่อกี้ภาชนะมันไม่เรียบครับ
เอาหอมไม่ไหม
เลยต้องเป็น
พอหม้อเรียบเวลาเนี้ยมันถูอะ มันก็จะง่ายหน่อย
แต่ถึงมันไม่เดือดก็ต้องคนไปจนกว่าจะเดือดใช่ไหมคะไม่ได้มันจะไม่ได้เสียไม่ได้อะไรใช่ไหม
การคนเพียงแค่ไม่ให้มันไหม้แค่นั้นเองครับไหม้ก้นหม้อ ไม่เดือดละโอเค เทใส่นี่เลย ค่อยๆเทนะครับ เราจะเอาแต่น้ำ
ปึ๊บเราจะเอาแต่แขนเสื้อตอนนี้เป็นแต่แขนเสื้อ
ระวังกระโดดใส่ขาตัวเองเด้อ
บึ้บไปเลย
แทรกไม่ได้เลยแบบ
ครับ
จะเอานะทิ้งไว้จนกว่าจะแยกชั้น
จับตรงนี้ให้หน่อย อย่าดึงนะครับ โอเค
โอ้ยดึงไปแล้วหน่อยหนึ่ง
ไม่เป็นไรหาภาชนะมันออก ให้น้ำมันออกให้หมด ร้อนไหมครับ
นิดนึงค่ะ
ออก
ให้แม่ลูก
ออกให้หมดเลยนะครับ ออกให้หมดเลย เอาออกให้หมด อันนี้ที่จะเอาไปหมักเป็นไวน์ต่อ มันจะเหลือน้ำตาลแลคโตส เหลือคลอไรด์เหลือวิตามินแร่ธาตุต่าง ๆ อยู่ในเนี้ย
อันนี้ดีใช่ไหมข้างบนมีประโยชน์โปรตีนเวย์คือข้างบน
มีประโยชน์
ด้านเนี้ยใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้คือชีส อันนี้เป็นอ่าตระกูลของริคอตต้าชีส
อ่า
ปานีชีสครับ
ผมพักไว้เฉยๆเลยค่ะ พักบ่มอะไรเขาเมื่อกี้นี่
ม้วนหน่อย
พี่พี่กด
ม้วนไปเรื่อยๆม้วน
ปูม้วนดิ
ยังไม่ถนัด
ไปเรื่อย
ก็แทนถ่ายน้ำส้มเข้าไป
เอียว อยากกิน
สุดแล้วอะ
อืมสุดแล้ว
มันไม่ได้หรอกอะถูกแล้ว
อันนี้จะเอาไปทำ
ตรงนี้เป็นชีสตรงนี้เป็นชีสเลย
เอาไปแช่ตู้เย็นได้ไหมไม่รู้ค่ะเดี๋ยวทำ
เปาแบนถ่ายรูปอยู่
หกร้อย
เอาน้ำมันออกหมดเลย
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเช็ด
โอเค
ไม่พัดก่อนเหรอ
ได้สองโล
แสดงว่าน้ำสี่ลิตรเนาะ อันนี้สองน้ำสี่
ใช่ อันนี้ได้สองลิตร สกัดออกมาได้สองลิตรสองโลครับ จากนมหกโลได้เหลือ น้ำเหลือประมาณสี่ลิตร
อะพี่เทให้หน่อย
โอเค
เทก่อน
โอเคบางกล้องอีก ไม่รู้มุมกล้องมันลุงพลเลยวะ
ไม่รู้มุมกล้องเลย
โอเค
หนึ่งลิตร น้ำหนึ่งลิตร
อีกหนึ่งแก้วครับ เรียนได้อบรมด้านในปะ
หนึ่งโลฉีกเลย
อีกโปรอะไรเงี้ย
เออลูดมือหล่นแตก
ทำไมใส่น้ำตาลเยอะ
เอาละ เดี๋ยว ดูมุมกล้องหน่อยดิ เออ
ตามสูตรครับ
ตามสูตร
น้ำตาลหนึ่งโล
แล้วเวลาหมักนี่มันไม่ฟูเต็มเลย
ฟูบ้างเล็กน้อย ถ้ามันหายใจ
โปรตีนที่ติดอยู่กับภาชนะนะครับ เราต้องล้างออกนะครับ เดี๋ยวมันจะเน่าครับ
อันนี้ปกติแล้วเราจะอยู่ที่ประมาณสักแปดสิบแปดสิบห้าองศา
เราต้องล้างให้เกลี้ยงนะครับ
แต่จุดสังเกตนะตอนนี้ถ้าไม่มี thermo ก็ไอขึ้น
โอ้เอา
ครับไอขึ้นก็ยกไป
โอเคไอขึ้นนะครับ
ลดอุณหภูมิ
ใช้น้ำ
ในน้ำเย็นจัด
โอ้ใช้น้ำ
พออุ่นๆ
กะละมังใส่น้ำแข็ง
ครับ
เออ
พออุ่นๆ
โอเค ครับ
แต่ว่าอันนี้เอาแผ่นแรกก่อนให้ให้มันร้อนก่อน
เอาแค่ไอขึ้นนะครับแปดสิบห้าองศาไอขึ้นรอไอขึ้น
อีกคนนึงก็เตรียม
กะละมัง
น้ำเย็นครับตีมัน active มั้งทำให้ยีสต์มัน active มีน้ำตาลที่ตัดแล้วไหม ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่ให้หน่อย
ใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
อันนี้ก็ได้ครึ่งช้อนโต๊ะใส่ถุงอืม
ได้ไหมคะ
ใส่เลย
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ใช่ใส่อีกนิดนึงก็ได้
หนึ่งช้อนเตียง
อืมประมาณหนึ่งช้อนอะคนให้ละลาย
ฆ่าเชื้อน้ำตาล
น้ำร้อน
นี่น้ำร้อนนะ
น้ำตาล
โอ้ต้องใช้น้ำร้อนใช่ไหม
อ๋อน้ำร้อน
น้ำตาลมีเชื้อใช่ไหม
น้ำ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 เปิดขวดใหม่มีไหมครับ
นี่ในถัง
เลี้ยงยีสต์ใช้เวลา
ปกติก็ชั่วโมง
อ๋อชั่วโมงเดียว
แต่ถ้าให้ดีเลยก็ประมาณสองถึงสามชั่วโมง
เลี้ยงในน้ำร้อนเหรอ
เลี้ยงในน้ำน้ำผสมน้ำตาล
เอออุณหภูมิประมาณเท่าไหร่อะ
เลี้ยงยีสต์ครับ ฆ่าเชื้อน้ำตาล
สามสิบห้าสี่สิบอุ่นๆ
เท่ากับไอ้เชื้อไอ้นั่นอะโยเกิร์ตทำไอ้นั่นอะ
ใช่โอเคเอายีสต์ใส่เลยครับ
เอายีสต์มาใส่ครับ
โห
ยีสต์
ใส่นี่
ที่เหลือเอาไปทำอะไรนะเนี่ยยีสต์
คน
ทำเหล้า
เดี๋ยวนะถือก่อนผมจะหาถ้วยมาแอลกอฮอล์
เลี้ยงยีสต์เขาเลี้ยงกันอย่างนี้เลย
เลี้ยงอย่างนี้นะคะ
ดีนะไม่ต้องใส่อาหาร
เนี่ยมันมันกินอะไร
เออพัดเด็กฮะเนี่ยกินกัน
มันกินอะไรอะ เหรอยีสต์มันกินน้ำตาลนะครับ
อืม
เลี้ยงให้มันอ้วน
อันนี้เอาจนเดือดเลย
กี่ชั่วโมงนะเมื่อกี้สองชั่วโมงสองสามชั่วโมง
ชั่วโมงเดียว
เย็น
บอกว่าจนเดือด
ใจด้วย
แล้วก็ยังงงนะอ่า
เปิดอากาศให้หายใจนะครับ
ไม่งั้นแบคทีเรียจากอากาศจะตกเข้าไปค่ะ
อ๋อ เปิดนิดนึง
อืมเปิดนิดนึงแค่นัดเลย
อันนี้ต้อง cooling ด้วยใช่ปะ
อันนี้ชั่วโมงนะจับเวลา
ชั่วโมงหนึ่งครับจับเวลาไว้เลย
อย่าให้เขาทิ้งเด้อ
เหมือนกับพัก
ใช่
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
รอควันขึ้นนะครับ
ให้ไปได้
ควันขึ้นก็
เอาไว้ในนี้ดีกว่า
เออ
ขอได้ที่ทิ้ง
มันร้อนป่ะ อุณหภูมิมันร้อนป่ะ มันเกี่ยวป่ะหรืออันนั้นก็ร้อน อันนั้นก็ร้อนป่ะ
เดี๋ยวอันนี้พอมันหมาดแล้วอะ เดี๋ยวถ้าถ้ากลัวถ้าสมมุติว่าน้ำมันไหลออกอะเทใส่ในนี้ได้เลยนะ
อะไรที
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งคานั้นเลยไอห่อนั้นน่ะ
เอาน้ำสิ
เดี๋ยวตอนเย็นปุ๊บเรามาหั่นริวกันเหมือนสเต็กอะ
อ๋อ
อันนี้มันเปื้อนอันนี้ไปแล้วอะทิ้งไม่ได้หรอก
มันมี แม่แม่ต้องเอาหรอก
ไม่ทิ้งนะคะ
ทิ้งเถอะ มันมีปนอะ
อ้าวเดือดเอาเลย
เอาหลบเด้หลบดิแบนแบนจะเพิ่งใส่น้ำนี่ไอขึ้นแล้วนะครับจะได้
น้ำไม่ต้องใส่หรอก เดี๋ยวก็ละลาย
อ่าครับ นกครับ
ปิดแก๊สยังเหรอ
เขาเรียกอะไรนะ เรียกไม่ถูก
เนาะ
นกมัน
ไม่รู้ภาษาอะไรไม่รู้ เรียกอะไรยังไง
เออ ทำให้มันเย็นนะครับ คือทำให้มันเย็นอะใส่น้ำแข็งตรงเนี้ยครับทำให้มันเย็นก่อน
วางตรงกลางเลย
ป้ามาปิดแบนป้าอยู่ในกระมังอะ
ค่อยๆคนเดี๋ยวมันก็ละลาย
เอาปิดไว้
ไม่เป็นไรหรอกค่อยๆคนเดี๋ยวก็ละลาย
เอาให้มันเย็นครับ เดี๋ยวน้ำใส่หน่อยนึง
อ้าวไม่คนอ่ะ
คนเหรอ คนได้เหรอ
เอ้ยทัพพีทัพพีด้วยสี่สิบองศา
อ๋อให้เลือดสี่สิบองศา
อุ่นๆ
กะเอานะครับ
สาวแค่มืออุ่นไง
ปั้นแบบเบียร์วุ้นอะ
ปานนะ
มันจะท้อง
เราทำอะไร
รออุณหภูมิเหลือเท่าไหร่นะหกสิบใช่ไหมพี่
สี่สิบ
สี่สิบองศานะครับ เราก็ใส่ใส่ยีสต์ได้เลยป่ะ
ยังชีสต้องพอก่อนหนึ่งชั่วโมง
โอ้ โอ้ต้อง ต้องเพาะยีสต์อีกหนึ่งชั่วโมงเนาะแล้วก็เอายีสต์มาใส่ แล้วก็เก็บเข้าภาชนะ
แป๊บ
รอตอนนี้เราเพาะยีสต์อยู่ครับ รออีกหนึ่งชั่วโมงครับ
ขึ้นไหมก็ปกติเวลาพี่ทำขึ้นขึ้นฟูเป็น
มันมันจะขึ้นฟูเป็นยังไงอะ
ก็เป็นเป็นฟูเป็นเหมือนฟองฟองเบียร์อยู่ข้างบนน่ะ
อ๋อ อันนี้นี่ก็ใส่แล้วน้ำตาล
ไม่มี แต่ว่ามันเหมือนมันจะมีอยู่ข้างๆเนาะ
เหรอไหนดูดิ
มีไหมมีฟองอยู่ข้างๆไหม
มีข้างๆก้นมันนอนนอนก้นหรอ
เฮ้ยรั่วเปล่าวะ
เรายกมาสูงๆได้ไหมมันเหมือนแบบ
ถูกรั่วป่ะ
อยู่กับพื้น
รั่วไหม
ถุงรั่ว
เออ มันถึงรั่วว่ะหยดเนาะ
เย็นทุ่งไหม
น่าจะได้
ครับเรียบร้อยครับ
เขาห้ามขยับเขยื้อนอ่ะ
เมื่อกี้ตอนที่เทยีสต์ใส่ผมไม่ได้ไปดูนะครับ ก็แค่ เอายีสต์เทใส่เข้าไปในนมแพะที่เขาทำอะไรนะที่กรองเอาเนื้อออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำมันนะน้ำนม รออีกเจ็ดวันครับ ก็สามารถกินได้เลยครับไวน์นมแพะครับ
ไหนนะ
ทำเสร็จแล้ว
เหรอ
เราอีกเจ็ดวันจะมากิน
รอ อีกเจ็ดวันเออ
ทำเสร็จแล้ว
กูนี่มันแนวหน้าเสี่ยงตายอยู่แล้วแล้วเนี่ย
เออไม่ต้องกลัว ลองฮอนก็ลอง
ลอนนอนก็ลองไอ้นมแพะน้องเบนทำใช่ปะ
ใช่
ถ้าน้องเบนทำแม่งกูกินหมดขวดแหละ
โอเค
อืม
ไหนจับกระจูดิโชว์กระจูดิใหญ่ไหม
ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยใหญ่เลย
โหด
หด
ต้องกินลองฮอน
เออกินลองทอนก็มาอยู่นี่สินแม่งพลุงพลังเงี้ยมาอยู่เลย
มันเครียดใช่ไหม
เพิ่มเครียด
อ่ะ ไปกันได้แล้วครับ เรื่องมารอบเรื่องมาเยอะแล้ว ไปกันเลย